Chegou a hora.
ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาบอกข่าวดีนะครับสำหรับคนไหนที่รอนะครับผม Free Fire Serve Advance นั่นเองวันนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับผม Free Fire Advance ดียังไงนะครับผมที่พี่รีวิวไปตั้งแต่นานแล้วแหละก่อนปีใหม่เลยนานเลยนะครับช่วงเดือนตุลามั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะที่กดรับเพชรแบบ โอ้โหเป็นหมื่นเพชรอ่ะที่พี่สอนตอนนั้นนะครับผมเห็นไหมนะครับรับเพชรเยอะจริงๆนะครับผมช่วงนั้นแหละนะครับคลิปนี้กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Free Fire Advance นะครับเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับคลิปนี้พี่จะมาสอนลงทะเบียนกันไปฟรีๆเลยนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวจะลงทะเบียนไม่เข้าใจนะครับผมนะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจการลงทะเบียนนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมเนาะแล้วก็พี่มีแจกเพชรกันด้วยนะครับสำหรับใครอยากเพชรฟรีๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ดีๆมันชี้เฟซเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ก่อนจะไปดูนะครับก่อนจะไปดูเดี๋ยวพี่พามาดูกิจกรรมที่เข้ามาใหม่วันนี้ก่อนเลยนะครับอย่างแรกตรงนี้เลยนะเป็นกิจกรรมสายฟรีเลยนะเป็นกิจกรรม การเก็บตั๋วนะครับเก็บตั๋ววันพันแมนนั่นเองนะครับผมในส่วนแรกเนี่ยนะครับเป็นการล็อกอินวันที่23นะครับผมรับ airboard ฟรีๆเลยนะครับ airboard ไซตามะนะครับผมเป็นของขวัญฟรีๆเลยจาก GM นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกล่องของรางวัลตรงนี้นะเห็นไหมก็จะมีเลเวล3เลเวล2เลเวล1นะครับผมโอ้โหของรางวัลเยอะแยะมากมายมีชุดด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับผมในส่วนการเก็บตั๋วเนี่ยเก็บง่ายๆนะครับล็อกอินเข้ามาได้รับไปแล้ว1อันนะครับแล้วก็สังหารศัตรู1ตัวนะครับในโหมดฝึกยิงนะครับรับไปอีก1อันนะครับผมแล้วก็ ฝึกฝนความอึดนะครับอยู่รอด30วินาทีใน1เกมนะครับผมแล้วก็ ฝึกทีมเวิร์กนะครับติด top 3นะครับในโหมดนะครับผมทีม4นะครับได้นะครับผม ติด top 3 1ใน3นะครับผมรับไปอีก1ตัวเลยแล้วก็มากดสุ่มตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมวันพันกดตรงนี้เลยนะครับจำนวน2อันนะครับของรางวัลก็จะมีแบบนี้เลยในกล่องนี้เลยแล้วแต่ดวงเราได้นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมดีจาก GM เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เข้ามาใหม่อีกอันนึงเป็นตรงนี้เลยนะครับเป็นตู้สุ่มนะครับผมนี่ตู้สุ่มลูกซองวันพันแมนพี่ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้งบไปทั้งหมด 1,500 เพชรเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นการเก็บโทเค็นตรงนี้นะครับนี่เป็นหมัดตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหม โทเค็นหมัดแดงนั่นเองนะครับเพื่อจะมาแลกเป็น skin ปืนท่าทางนะครับมีท่าทางตรงนี้ด้วยพี่พามาดูเป็นท่าทางโบย่านะครับโคตรเท่นี่เป็นไงโอ้โหแต่พี่ยังไม่ได้นะครับผม เพชรไม่ถึงนะครับเพชรไม่ถึงน่าเสียดายมากนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้เลยพี่ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับ skin ปืนนะครับลูกซองตัวนี้นะครับความแรงก็เท่ากับลูกซองม่วงนะครับแต่ว่าลูกซองนี้น่าจะเป็นลูกซองสายยิงหัวนะครับผมลูกซองม่วงเนี่ยสายอัดตัวนั่นเองหรือว่ากลับกันวะ ลืม โอเคมาเดี๋ยวพี่พามาดูเลยสำหรับ Free Fire นะครับผม Advance นะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราเข้ามาที่ Google กันก่อนเลยนะครับผมมา พี่เข้าแบบละเอียดเลยสอนแบบละเอียดเลยคลิปนี้นะครับผมมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับเข้าไปที่ Google เลยเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับผมปุ๊บจากนั้นพิมพ์คำว่า Free Fire Advance ครับผม นี่ Free Fire Advance มาแล้วนะครับอันแรกเลยนี่ปั๊บพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะเห็นไหมปกติเนี่ยตัวนี้จะไม่เด้งมานะครับผมยังไม่เด้งมาเพิ่งมาเด้งมาช่วงวันที่เมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละพี่อัปเดตอยู่พี่เข้าไปดูข้อมูลอยู่นะครับผมนี่เลยนะครับก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับเป็น Free Fire Advance นะครับกดเข้าไปเลยปุ๊บ พอกดเข้าไปเนี่ยเห็นไหมหน้าตาก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่า Free Fire Advance Server เนี่ยนะครับผมเปลี่ยนแปลงใหม่ปีใหม่นะครับ2021 นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนตัวนี้เห็นไหมก็จะเด้งให้มาล็อกอิน Facebook นะครับนี่น้องๆต้องเตรียม Facebook ไว้แล้วนะครับจังหวะนี้นะครับผมนะส่วนรายละเอียดก็มีประมาณนี้เลยนะครับ เนาะโอเคแต่พี่จะสอนนะครับคือกดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับผมปุ๊บ จากนั้นจะเด้งเข้าไปหน้าให้ลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับนี่ก็จะมาหน้านี้นะครับหน้าโปรไฟล์นะครับ Full your profile นั่นเองนะครับก็อันแรกเป็นชื่อนะครับเป็นชื่อเลยตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะตั้งขอเป็นตั้งชื่อนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ใส่จุดด้วยโอเคนะครับแล้วจากนั้นใส่อีเมลนะครับอีเมลเราเลยนะครับผม โอเคพี่ขอใส่อีเมลก่อนนะครับผมปึ๊บ แล้วก็ใส่เบอร์ของเราเลยพอใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกด Join Now เลยนะครับตรงข้างล่างนี้นะครับผมปึ๊บJoin Now เรียบร้อยนี่นะครับผมก็จะขึ้นให้แบบนี้เลยนะครับดาวน์โหลด APK นะครับผมดาวน์โหลด APK นะครับก็ จะมาในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับวันที่ 21 นั่นเองก็จะเปิดให้ดาวน์โหลดนะครับแต่ว่าคนที่จะดาวน์โหลดได้ก็คือคนที่จะลงทะเบียนผ่านเท่านั้นเข้าใจไหมครับผมคือที่พี่สอนลงทะเบียนเมื่อกี้นะครับก็คือถ้าใครผ่าน เขาจะส่งนะครับผมอีเมลเนี่ยนะครับอีเมลยืนยันว่าผ่านเนี่ยทางอีเมลเราที่ลงทะเบียนเมื่อกี้เข้าใจถูกไหมเข้าใจง่ายไหมครับผม จากนั้นถ้าเขาส่งมาว่าผ่านนะครับในอีเมลเราเนี่ยก็จะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับให้ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับผมขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับผมสีเขียวเราก็ดาวน์โหลดมาเล่นนะครับได้เลยเหมือนที่พี่เคยรับเพชรนั่นแหละเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับเซิร์ฟเวอร์ advance เดียวกันเลยนะครับแต่นี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับไม่รู้ว่าอะไรข้างในมีรับเพชรมีแจกเพชรอะไรอีกไหมเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับขอให้ผ่านก่อนตอนนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเปิดให้ดาวน์โหลดวันที่ 21 มกราคมจำให้ขึ้นใจอีก 6 วันเท่านั้นนะครับเปิดให้เล่นเปิดให้โหลดนะครับผมวันที่ 21 เดือนมกราคมนั่นเองนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการเข้าการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเซิร์ฟ Free Fire Advance นั่นเองนะครับใครที่ลงสมัครไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะตอบปัญหาให้นะครับผมแล้วสำหรับใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับเว็บเติมฟรี .com เว็บที่สุ่มเพชร Free Fire ที่ดีที่สุดในประเทศไทยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพี่สุ่มดูแล้วนะครับออกโคตรง่ายเลยนะครับรางวัลใหญ่ 36,970 เพชรเลยตีเป็นเงินเนี่ยนะครับ 9,900 บาทเลยนะครับก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมโอเค
Chegou a hora,
นะครับก็จะประมาณนี้เลย นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้
solta o som.
กราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ